เดินทาง by nirundon สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เรามาเจอกันที่วัดอาฮงศิลาวาสนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับ ว่าวัดอาฮงศิลาวาสเป็นอย่างไรนะครับ ข้างในมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดที่กันนะครับ ไปด้วยกันครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาในวัดอาฮงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดริมแม่น้ำโขงนะครับ เขาเรียกว่าวังนาคินนะครับ ทำไมต้องเรียกว่าวังนาคินนาคราชตรงนี้ คือจุดแม่น้ำโขงนี้นะครับ เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงทั้งสายเลยนะครับ จุดนี้ลึกสุดนะครับ เขาเรียกกันว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งสปป.ลาวนะครับ เห็นสายน้ำที่วนไหมครับ ข้างหน้านี้นะครับ ที่เป็นสายน้ำวนๆอยู่นี้นะครับ นี่คือสะดือแม่น้ำโขง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลอยมาจากด้านเหนือของแม่น้ำโขง ถ้าลงมาด้านนี้นะครับ ก็จะวนอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ทำไมเขาเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง เพราะว่าเคยมีคนเอาลำไม้ไผ่ต่อกันหลายลำครับ ยังไม่ถึงก้นเลยครับ ที่ว่ากันนะครับ ใกล้ๆกับสะดือแม่น้ำโขงนะครับ ใกล้ๆกับสะดือแม่น้ำโขงนี้ก็จะมีนะครับ วิหารพระพุทธชินราช เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไร ขึ้นมาครับ ในศาลานะครับ เป็นวิหารพระพุทธชินราชนะครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมาขอพรพระพุทธชินราชกันนะครับ ขอทุกคนขอพรได้เลยครับ เห็นไหมครับ จะคำนวณสร้างพอดีกับซุ้มเรือนแก้วเลย สวยงามมากนะครับ นี่บรรยากาศด้านนอกของวิหารพระพุทธชินราชนะครับ รอบๆวัดอาฮงศิลาวาส เห็นไหมครับ ป้ายสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เห็นแม่น้ำโขงไหมครับ นะครับ ฝั่งสปป.ลาวนี้ก็มีแต่ภูเขานะครับ เป็นภูเขาหินปูนนะครับ ตอนนี้เราออกมาจากวิหารพระพุทธชินราชนะครับ เราจะเดินไปที่พระอาคารด้านนู้นนะครับ เป็นพระวิหารหรือพระอุโบสถ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ไปด้วยกันครับผม จุดนี้แหละครับ ที่เรียกว่าจุดสะดือของแม่น้ำโขงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการพระประธานในพระอุโบสถกันนะครับ ครับ เราเข้าไปในพระอุโบสถด้วยกันนะครับ ไปนมัสการพระประธานกันครับ ครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านขอพรพระประธานในพระอุโบสถวัดอาฮงศิลาวาสวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงได้เลยครับ นี่เราออกมาจากพระอุโบสถแล้วนะครับ ที่เรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านรอบพระอุโบสถของวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ ก็ยังเห็นแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าเป็นวัดอยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ สวยงามมากนะครับร่มเย็นร่มรื่นนะครับ บรรยากาศตอนนี้ถ้าอยู่ในส่วนของที่ร่มนี่เย็นร่มรื่นดีมากเลยครับนะครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกหน้าพระอุโบสถนะครับ จะเห็นแม่น้ำโขงนะครับ เห็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับ เห็นแม่น้ำโขงที่กว้างมากนะครับ ตรงจุดของสะดือแม่น้ำโขงและทางนู้นนะครับ ที่วิ่งไปนครพนมนะครับ ที่จะไปนครพนมนะครับ เดี๋ยวลองดูซิครับว่าลงไปด้านล่างทางแผ่นหินนั้นได้ไหมนะครับ มีทางลงไปไหมนะครับ ถ้าทางจะลงไปไม่ได้มั้งครับผมนะครับ นี่คือทางลงที่จะลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าไปได้ไหมนะครับ ครับ ตอนนี้ได้ลงมาแล้วนะครับ น่าจะลงไปที่แผ่นหินนั้นได้นะครับ น่าไปลงใกล้ชิดแม่น้ำโขงได้มากสุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามมาดูนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาที่แผ่นหินลานยื่นมาในแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดสะดือแม่น้ำโขงเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นี่แหละครับ วัดอาฮงศิลาวาสจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง นี่คือจุดสะดือแม่น้ำโขงนะครับ นี่คือบรรยากาศมุมมองที่มองขึ้นไปบนวัดอาหงนะครับ จากริมแม่น้ำโขง ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อนะครับ ภายในวัดอาหงเดี๋ยวตามมานะครับ ว่าไปที่ไหนตามมาครับ เข้าไปในสวนแก่งหินของอาหงนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ เข้าสวนหินอาหงนี้นะครับ จะผ่านวิหารหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ใครที่มานี่ก็สามารถขึ้นมาขอพรได้นะครับ หลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ครับผม ขอทุกคนขอพรหลวงพ่อสุโขทัยได้เลยครับ หินอาหงแล้วนะครับ นี่ไงครับถ้ำพระอุปคุตอยู่นี่นะครับ อันนี้คือถ้ำพระอุปคุตนะครับ ก็จะมีเกจิอาจารย์รูปปั้นเยอะๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ สวนหินอาหงนี้ก็ร่มรื่นนะครับ เป็นสนามหญ้าและเป็นหินก้อนใหญ่แล้วก็มีป่านะครับ มีสวนไม้ อันนี้คือคอกม้าเท้าลินทรนะครับ อันนี้คือคอกม้าของท้าวลินทรนะครับ เป็นซอกหินเข้าไปนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ นี่มานั่งพักผ่อนก็ได้นะครับ เย็นสบายอากาศเย็นดีนะครับ เนี่ยครับเหมาะอาการพาครอบครัวมานั่งหรือมาเดินเล่นนะครับ เด็กๆไม่อันตรายครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับนมัสการพระศิวลีนะครับ แล้วก็นมัสการหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของสวนหินอาหงนะครับ สวนหินอาหงจะกว้างมากนะครับ ไปถึงด้านในนู้นเลยนะครับ งดงามมากครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำพระอุปคุตกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามมาครับ ครับ ภายในถ้ำนี้นะครับ ยังมีทางขึ้นลงเมืองบาดาล เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลด้วยนะครับ ทางขึ้นลงนี้นะครับ มีพญานาคราชขึ้นลงนะครับ ปกปักรักษาอยู่ครับ ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นพระอุปคุตนะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ ขอพรนะครับนมัสการพระอุปคุตได้เลยครับ เขาว่ากันว่านะครับภายในถ้ำนี้นะครับ เป็นถ้ำที่สามารถทะลุไปถึงวังนาบาดาลได้นะครับ จะมีพญานาคราชเลื้อยขึ้นมาด้วยนะครับ อยู่ในถ้ำพระอุปคุตนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับข้างในมีที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามมาครับ ครับ นี่คือทางลงวังบาดาลนะครับ เป็นซอกลงไปลึกเลยนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอแค่หินพระอุปคุตนะครับ แล้วก็จะมีพ่อปู่พญานาคราชนะครับเลื้อยขึ้นมานะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับพ่อปู่ก็เลื้อยขึ้นมาตรงนี้นะครับ การเดินทางบาย nirundon สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับ จะขอปิดคลิปภาพสวยๆนะครับ ของสวนหินอาหงนะครับ เราออกมาจากถ้ำพระอุปคุตแล้วนะครับ ปิดคลิปภาพสวยๆของสวนหินอาหงศิลาวาสนะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ ไปที่ใดนะครับ กดติดตามไว้นะครับกดติดตาม EP หน้าครับ สวัสดีครับ